ช่วงนี้นะ 2 ตัวบนมีสูตรให้เล่นเยอะ อันดับแรกก็คือสูตรวายุนี่แหละ เวลาเดินแล้วเดินแบบตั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 บเลย แต่ 2 ตัวล่างเนี่ยโอ้โหสูตรมาเป็นแผง สูตรวายุนี่ถูกจนต้องร้องขอชีวิต วันชนะ 19 วัน วันแพ้ 11 วัน อัตราชนะ 63.3% สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางการเล่นหวยลาวงวดประจำวันที่ 22 กันยายน 2566 นะครับ ด้วยแอปพลิเคชัน SharkFin โดยปรมาจารย์หนึ่งเดียวเจ้าเก่า คราวที่แล้วเป็นไงกันบ้างครับ น่าจะถูกกันไปเยอะเลยนะ เพราะว่าหลายสูตรเนี่ยเข้า การที่ SharkFin มีหลายสูตรแล้วก็มันถูกเนี่ย มันข้อดีก็คือคุณหยิบสูตรไหนไปใช้ มันก็มีโอกาสถูกได้เช่นกัน การที่ถูกหลายๆสูตรเนี่ยก็จะเป็นเรื่องดีนะครับ อย่างคราวที่แล้วเนี่ยสูตรวายุนะเขาก็เหมาเข้าไปเลยครับ เหมาไปทั้ง 3 ตัวบน 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะครับ 372 72 73 อะไรอย่างเงี้ยนะ ครบเลย แล้วก็สูตรพิเศษนะครับ ถูก 2 ตัวล่าง สูตรดวงดาว ถูก 2 ตัวล่างเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็เก็งไว้เช่นเดียวกันนะฮะ วายุเนี่ย 3 ตัวบนเนี่ยเก็งไว้ 80% เลยนะครับ ก็คือโดนเข้าไปเต็มๆ ใครถูกบ้างนะ ก็เม้นไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ หรือไปเฮฮากันในกลุ่ม Line Open Chat ของเราก็ได้นะครับสองบนนะครับ วายุก็เก็งไว้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถูกเข้าเป้าเช่นเดียวกัน 2 ตัวล่าง ตัวที่เข้าก็จะมีพิเศษกับวายุเข้าเช่นเดียวกัน สูตรดวงดาวนี่ไม่ได้เก็งไว้นะครับ แต่ก็เข้ามาด้วยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ถูกนะฮะซึ่งก็โดนกันหลายคนเหมือนกันนะฮะเท่าที่ดูจากตัวแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็feedback มาทางหลังบ้านนะครับ ก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่ไม่รู้จัก SharkFin นะครับ SharkFin เป็นแอปพลิเคชันสูตรหวยนะ คุณสามารถที่จะนะกดที่สูตรคำนวณนะครับ แล้วก็มีสูตรให้ใช้งานเนี่ยถึง 9 สูตรด้วยกันเลยนะครับ แต่ละสูตรเนี่ยนะครับ มันจะมีการบันทึกย้อนหลังให้ดูว่ามันถูกกี่งวดนะกำไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอยู่ในรูปแบบของกราฟ คุณสามารถดูได้นะครับ สูตรที่ 3 ตัวบน 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะครับ ดูได้ว่าเออมันถูกมากน้อยแค่ไหน เวลาเราต้องการใช้งานนะครับ สมมุติว่าดูฮานอยพิเศษเงี้ยครับ กดดูสูตรปุ๊บ อย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะมีสูตรตัวเลขโผล่ขึ้นมาแล้วก็คัดลอกนะกด Copy ไปใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ก็ง่ายมาก หวยเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันถึง 34 ตลาดนะครับ มีเยอะมากนะครับ มีไทย รัฐบาลไทย ออมสิน ฮานอย ลาวนะฮะ หวยต่างประเทศ แล้วก็หวยหุ้นนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับให้เลือก ถ้าใช้งานฟรีก็จะเป็นหวยรัฐบาลไทยนะครับ ที่เหลือคุณก็ต้องไปซื้อแพ็กเกจนะครับเพิ่ม การซื้อแพ็กเกจนี่คือการซื้อแพ็กเกจเพื่อที่จะใช้งานสูตร ไม่ใช่ว่าเป็นค่าสมาชิกเข้าห้องนะครับ เวลาคุณจะใช้งานสูตรต่างๆ คุณต้องเข้าไปซื้อแพ็กเกจแบบนี้ ถ้าเป็นหวยลาวคุณก็จะต้องซื้อตั้งแต่แพ็กเกจ beginner ขึ้นไปนะครับ 49 บาท ถ้าเป็นหวยอื่น อยากใช้หวยอื่นและใช้ฟังก์ชันอื่นๆ เยอะแยะมากมายก็เป็น Super VIP นะครับ มี 5 วัน 10 วันหรือ 30 วันนะครับ แล้วแต่นะครับจ่ายเงินผ่าน QR code หรือว่า in-app purchase ก็ได้นะครับ เราไปดูกันเลยแล้วกันคราวที่แล้วนี่ก็ถูกกันไปยับยับนะ คนที่เล่นหวยลาวนะก็ยินดีด้วย งวดนี้เรากดไปที่อะไรครับสำหรับคนมือใหม่นะ สูตรคำนวณ แล้วก็ไปเลือกหวยลาวปั๊บเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ติ๊กให้เหลือแค่ 3 ตัวบนก่อน เราจะพิจารณาทีละรางวัลนะครับ โดยที่เรามาดูกันว่าสูตรไหนเนี่ยมันจะ work บ้างนะครับ ซึ่งหลังๆเนี่ยหวยลาวเนี่ยเริ่มที่จะมีสูตรต่างๆเนี่ยเริ่มกับเรียกว่าเริ่มใช้งานได้ดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าสูตรมันจะไม่ได้เดินเป็นนิรันดร์นะครับ บางครั้งมันเดินบางครั้งมันหยุด บางวันเดินบางวันหยุดหรือบางช่วงหายไปเลย 3-4 งวด 10 งวดหายไปเลยอย่างนี้ก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ดูตัวอย่างครับเนี่ยอย่างย้อนหลังนะครับวันที่เท่าไหร่ครับวันที่ 18 นี่ก็ถูกไปนะฮะแล้วก็นะครับอันนี้วันที่ 15นะก็ถูกไปเหมือนกัน วันที่ 13เนี่ยนะครับก็ถูกทุกงวดนะ ถูกกันทุกงวดอันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ11 กันยา 8 กันยา 6 กันยา มีอยู่งวดหนึ่งไม่ถูกเลยสักสูตรเดียวนะครับ แพ้เรียบ <laughs> ก็ต้องยอมรับว่ามันมีเหมือนกัน 3 ตัวบนเนี่ยอาจารย์มองว่าสูตรพิเศษกับสูตรโบราณเนี่ยนะครับ ก็ยังให้ 80% อยู่ให้น้ำหนักเขาอยู่นะ เพราะว่าเขายังไม่แท่งเขียวก็ยังไม่ขึ้นนี่แท่งเขียวตรงนี้นะถ้าจะขึ้นมาโบ๊ะเนี่ยนะฮะก็อาจจะแบบว่าโอเค ลดน้ำหนักลงหน่อยเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ถูกทุกงวดเนาะแต่ตราบใดที่มันยังไม่ขึ้นเนี่ยและสูตรมันยังเดินอยู่เนี่ยแสดงว่ามัน work มันยังรอได้อยู่นะครับแต่ถ้ามันหายไปนานๆนี่ค่อยว่ากันนะส่วนสูตรวายุเนี่ยเพิ่งจะถูกไปอ้าวอาจารย์ทำไมให้คะแนนแค่ 70% เองล่ะครับก็เนื่องจากสูตรวายุมันเพิ่งถูกไปเมื่องวดที่แล้วนี่เองนะครับฉะนั้นเนี่ยถูกไปเมื่อวานมันจะถูกอีกเนี่ยค่อนข้างยากนะเอาจริงๆเนี่ยใน SharkFin เนี่ยนะครับสูตรที่เป็น3ตัวตรงเนี่ยจะถูกทุกงวดเนี่ยมีไหมมีหวยรัฐบาลเนี่ยคุณจำได้ไหมแบบว่าบันทึก Guinness Book of Record เลยเนี่ย <laughs> แบบนี้เลยเนี่ยนะฮะถูก4งวดติดกันเนี่ย3ตัวบนเห็นไหมสูตรวายุหวยรัฐบาลไทยนี่แหละโดนมาแล้วจังๆแต่ว่าเราจะไปหวังว่ามันจะแบบทุกงวดไม่ได้แต่ไม่เป็นไรถ้าใครรักชอบสูตรวายุนะครับเล่นแต่เบาๆมือหน่อยแล้วกันต่อมาครับ2ตัวบนช่วงนี้นะ2ตัวบนมีสูตรให้เล่นเยอะอันดับแรกก็คือสูตรวายุนี่แหละสูตรวายุเนี่ยถึง 80% เลยอาจารย์ค่อนข้างมั่นใจนะครับเพราะว่าสูตรวายุในเวลาเดินแล้วเดินแบบตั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 บเลยแต่อย่างไรก็ตามครับเขาก็มีแบบเว้นๆอยู่บ้างเนาะพิเศษครับสูตรพิเศษเนี่ย 80% เขาก็เดินดีครับแล้วทุนเขาน้อยกว่าสูตรวายุนะทุนเขาประมาณ 30-31 หางนะครับส่วนสูตรวายุ 42 หางโบราณเนี่ยนะ 70% ครับโอ้โหห่างมานานแล้วนะก็เลยให้ประมาณสัก 70% นะฮะอย่าไปทุ่มเยอะนะครับส่วนสูตรดวงดาวเนี่ยก็เริ่มกลับมาเดินแล้วเนาะก็เลยรู้สึกว่าน่าจะให้เขาหน่อยให้เครดิตเขานิดนึงหรือคุณจะใช้การรวมสูตรก็ได้คุณต้องเป็นซูเปอร์ VIP แล้วเข้าไปในสูตรผสมอย่างเงี้ยครับ ไปที่หวยลาวนะครับ กดสูตรพิเศษแล้วก็สูตรดวงดาวอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะรวมสูตรนะครับ อย่างเงี้ยได้ก็คือเอาเลขของสูตรพิเศษกับสูตรดวงดาวมารวมกันแบบนี้ ถ้าเป็น beginner ธรรมดาจะไทยไม่ได้นะครับ สองตัวล่างนะครับสองตัวล่าง สองตัวล่างเนี่ยโอ้โหสูตรมาเป็นแผงเริ่มต้นของ2ตัวล่างก็คือสูตรวายุครับ สูตรวายุนี่ถูกจนต้องร้องขอชีวิต <laughs> ต้องใช้คำนี้ ดูสิครับ วันชนะ 19 วัน วันแพ้ 11 วัน อัตราชนะ 63.3% นี่คือ win rate ของ สูตรวายุ สำหรับหวยลาว นะสองตัวล่างนะเฉพาะสองตัวล่างนะ เห็นไหมครับ เวลาถูกทีเป็นแผงเป็นแผง ตามได้ครับตามได้ ตัวนี้นี่คือแบบ ตามได้ แล้วต่อให้ไม่ถูกงวดหน้าก็ตามได้นะครับ ตอนนั้นอาจารย์บอกให้หยุดไปตอนที่เขาแพ้ไป3แพ้ไปติดกัน 3 ครั้งปุ๊บหยุดก่อนนะครับ แล้วรอให้เขากลับมาใหม่ คราวนี้เขากลับมาใหม่ละก็ตามต่อได้นะฮะ ในรอบ 30 วันนี่คือแบบว่ามหากาพย์มากนะ ลองดู 60 วันนะ โอ้โห แน่นอย่างแน่นโอเค 90 วันก็มีแบบแหว่งๆบ้างนะครับ โอ้โห สูตรวายุนี่ ไร้เทียมทานจริงๆนะครับ สูตรไร้พ่าย สูตรไร้พ่ายไปดูคลิปนี้นะเนี่ย ใครที่อยากรู้เรื่องสูตรวายุมากกว่านี้นะ ไปดูคลิปนี้กำเนิดสูตรวายุจากเลขศาสตร์โบราณสู่ตำนาน สูตรหวยไร้พ่ายนี่แยกออกเป็นคลิปหนึ่งเลยนะครับ อาจารย์ทำไว้ให้ดูและสรุปว่าไปใช้กับตลาดไหนได้บ้างนะฮะแล้วก็สูตรเมคาครับ สูตรเมคาเนี่ยค่อนข้างเป็นพี่น้องกับวายุนะครับ ก็คือมีความคล้ายคลึงกันแต่เลขเขาจะน้อยกว่านะ แต่เขาจะถูกน้อยกว่า แต่ว่า เลขเขาทุนเขาน้อยกว่าเห็นไหมครับ ทุนเขา20 บาทเอง นะเวลาถูกก็ 75 เวลาเสียเสียแค่ 20 นะครับ สูตรเมคาก็ใช้ได้นะ 80% เหมือนกัน ส่วนสูตรดวงดาวเอาไปรวมกับคนอื่นได้นะครับ เพราะว่าสูตรดวงดาวเนี่ย ทุนเขาแค่แบบ 14 บาท 9 บาท นะ 12 บาทเท่านั้นเอง นะ ฉะนั้นสูตรดวงดาวค่อนข้างทุนน้อยเอาไปรวมกันอื่นได้นะครับ แล้วก็สูตรพิเศษโอ้ สูตรพิเศษก็ดูดีเห็นไหมครับ มีแหว่งแหว่งบ้างแต่ว่า หลังๆเขาก็เดินดีนะครับเดินดี แต่คุณต้องไปเปรียบเทียบเอานะว่าเนี่ยพอคุณกดดูแล้วไปดูในแอปของตัวเองด้วยนะว่าอาจารย์สอนให้ดูนะครับให้เกรดของแต่ละสูตร แล้วคุณต้องไปคิดเองด้วยวันหนึ่งเนี่ยคุณไม่ต้องมีอาจารย์แล้ว คุณกดแอปดูคุณก็ใช้งานได้เลย พิเศษ 80% สูตรโบราณ 70% แบบนี้นะ 70% คือมันห่างค่อนข้างเยอะอาจารย์เลยใจคอไม่ค่อยดีนะครับให้ 70% แต่มีตัวเล่นเยอะเลยเห็นไหมครับ มีทั้งวายุเมคาดวงดาวพิเศษโบราณเต็มไปหมดเลยสำหรับ 2 ตัวล่าง ก็ Open Chat เรากลับมาแล้ว ระวังกันนิดนึงนะเวลาโพสต์อะไรแบบตัวเลขที่มันสุ่มเสี่ยง หรือโพสต์พูดข้อความมันตรงเกินไปใน Line Open Chat เนี่ยมีข้อห้ามอยู่ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดนะครับ ถ้าเกิดว่าห้องปลิวอีกนะ กลับมากดปุ่มนี้อีกทีแล้วมันจะพาไปห้องใหม่เลย นะครับ ส่วนคนที่ยังงงๆอยู่นะครับ กดเข้าไปเนี่ยสอนการใช้งานนะ ไปตั้งแต่บทแรกเลยทำความรู้จักกับ SharkFin เรียนรู้ ฝึกฝน มันคุ้มมากเลยที่จะทำให้คุณน่ะมีกำไร ไม่ได้ใช้โชคลางอย่างเดียว บนบานศาลกล่าวไว้บ้างก็ดีนะ <laughs> คือประมาณ 30%เนี่ยต้องใช้โชคนะแต่อีก 70%เนี่ยเป็นระบบเป็นเทคโนโลยีใหม่ของ SharkFin ช่วยคุณได้ วันนี้อาจารย์ก็ทำคลิป 5 อันดับที่ทำเงินมากๆนะครับ เหมือน SET Index อะ <laughs> เหมือนดัชนีตลาดหุ้นไหนดีสุดจะได้เลือกเล่นง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับ ชื่อ 5 หวยเด็ดสูตรเดินทำเงินรายวันนะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่อาจารย์ออกไปในวันนี้เช่นเดียวกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทิ้งไว้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ แล้วก็ ถูกหวยไปด้วยกันนะครับสำหรับสมาชิกทุกคน ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ